สวัสดีค่ะ งงละสิใคร งั้นขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะคะ ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้มีโอกาสย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะคะ นั่นก็คือ
รับทราบ production
RUBSARB production ค่ะ
ซึ่งรายการเราก็จะเป็นรายการที่จะพาพวกคุณไปตะลุยแดกกันในแบบที่คาดไม่ถึง และพวกเราเองก็คาดไม่ถึงเช่นกันครับผม สำหรับเพื่อนๆสายแดกที่เคยติดตามตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกก็ยังสามารถติดตามได้ในช่องทางเดิม ซึ่งนั่นก็คือแฟนเพจตุ้ยนุ้ยตะลุยแดก และอีกช่องทางใหม่นั่นก็คือ
RUBSARB production นั่นเอง หรือเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel RUBSARB production นะคะ สวัสดีค่ะ ตุ้ยนุ้ยตะลุยแดกนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Shakariki432 นะคะ สาขาอโศกนะคะ ตรงตึก PS Tower นะคะ ซึ่งร้านนี้จะอยู่ตรงใต้ตึกของ PS Tower นั่นเองเขาพูดง่ายคือเหมือนชั้นใต้ดินนะคะ คือมันจะเป็นทางเดินลึกลับหน่อย แต่เพื่อนๆสังเกตได้ง่ายมากค่ะ เพราะว่าหน้าตึกนะคะ จะมีรูปปั้นหินโมอายอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนข้างหน้าก็จะมีโคมแดงแขวนอยู่นะคะ ซึ่งเห็นชัดเจนมาก Shakariki432 นะคะ เป็นร้านสไตล์โอซาก้านะคะ
ซึ่งร้านสไตล์นี้มันจะเหมาะกับการแบบว่า มากันหลายๆคนกับเพื่อนฝูงสั่งของมานั่งแชร์กัน เพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเป็นกับบ้างเป็นกับแก้มบ้างมาแชร์กันปาร์ตี้กันสนุกสนาน เยี่ยม ซึ่งอาหารก็มีหลากหลาย มีทั้งเด่นๆร้านนี้ก็คือจะเป็นสไตล์อิซากายะ เป็นร้านอาหารเหล้าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยที่มีทั้งกับแก้มหลากหลายมากมีทั้ง ปิ้งย่างผัดทอดต้มราเมง ข้าวหน้าเนื้อข้าวแกงกะหรี่ซูชิซาชิมิมีหมด
มีทุกอย่างที่เป็นอาหารญี่ปุ่นอะสไตล์อิซากายะนะ ถ้าเป็นอิซากายะแท้ มันจะมีบุฟเฟ่เบียร์ซึ่งที่นี่มีด้วยนะ บุฟเฟ่แอลกอฮอล์นะสำหรับคนคอแอลกอฮอล์ไม่ควรพลาดแน่นอนเลย
อันแรกเลยนะครับหม้อไฟนาเบะ คำว่านาเบะเนี่ยมันแปลว่า หม้อซึ่งถ้าเกิดเป็นอาหารญี่ปุ่นคือมีคำว่านาเบะเราจะนึกถึงได้เลยว่ามันเป็นหม้อไฟหม้อไฟอย่างนาเบะจุดเด่นมันคือซุปที่มันไม่ต้องมีน้ำจิ้มมันจะรสชาติดีที่น้ำซุปอยู่แล้วอย่างตัว original ที่แบบว่าทางร้านเขามีก็จะเป็นนาเบะซุปมิโซะซดแล้วเป็นแบบว่า สดชื่นอ่ะแบบมาวันนี้มาจากงานแบบว่าเดินงานมาเหนื่อยๆมาซดปุ๊บคำแรก ไอสัตว์ร้อน <laughs> ไม่ใช่สดชื่น เยี่ยมอ่ะ
ตัวน้ำซุปแบบมันกลมกล่อมมากกินกับผักนะ เข้ากันเข้ากันมันซุปอะมันจะมีแบบเป็นพริกเล็กๆอะอันเนี้ยแม่งโคตรเผ็ดเลยเป็นเหมือนแบบพริกแห้ง ทาโกยากิที่เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอาจจะทำเองหรือว่าจะให้พนักงานมาทำให้นะคะ ซึ่งครั้งนี้เราให้พนักงานมาทำให้
กลัวว่าจะแดกไม่ได้ <laughs> เลยให้เขาทำให้ดีกว่า
ซึ่งทั้งหมดก็มี 16 ลูกเยอะมากแล้วพวกเครื่องพวกปลาแห้งที่โรยอยู่ข้างบน
จัดเต็ม
มีไม่อั้น
ซึ่งอันเนี้ย ทาโกยากิ <laughs> ทาโกยากิที่เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์โอซาก้าข้างในมันก็จะออกแบบว่าไอตัวแป้งทั้งหมดก็จะแบบกรอบนอกนุ่มในข้างในเป็นแบบออกจะแบบว่ายังไม่แบบว่าสุกทั่วทั้งหมดอ่ะกัดเข้าไปคำแรก แตกซ่านไปด้วยความชุ่มระมุนปึ๊บเจอขิงดองมันก็จะมีกลิ่นหอมหน่อยๆเจอปลาหมึกก้อนเท่านี้ หนวดปลาหมึกก้อนเท่านี้ใช้ได้
ทาโกะ
เคี้ยวๆไปเหมือนโจ๊กอะ
ต้องเติมนะ ต้องเติม เพิ่มนี่ อ่ะเพิ่ม อ้วนจัดกี่แคลก็ไม่รู้
ว่าวันนี้
วันนี้ทางร้านนะคะ มีเมนูพิเศษให้นะคะ ก็คือได้คุชิคัตสึนะคะ
เป็น
5 ไม้ เป็นแบบ master จัดให้นะคะ ก็มีหลากหลายเลย คือแม่งก็ลุ้นดีนะ
นี้แต่เนี้ยเขาจัดให้เลยเราซึ่งเราแบบอันไหนกินเคยกินไม่เคยกินได้ลองว่าง่าย
ใช่ ยากิโทริค่ะ จะเป็นไก่ย่างถ่านนะคะ
ยากิโทริคือ
ซึ่งที่โนสั่งไปนะคะ ก็จะมีหนังไก่ย่างซอสนะคะ แล้วก็ปีกไก่ย่างเกลือนะคะหน้าอกไก่ห่อใบโอบะนะคะ ซึ่งน่าลองมากเลยตัวนี้ แต่ว่าปกติที่โนมากินโนจะสั่งหนังไก่หรือกาว่าย่างซอสนะคะ ซึ่งแบบมาทุกทีไม่เคยพลาดอ่ะ แต่ว่าทริคนะคะ คือต้องสั่งบอกว่าขอแห้งๆ ไม่จะมาแบบกรอบมากแบบกรอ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 บ หอมสัตว์ยากิโทรินะคะ
กรอบสัส
กรอบ
ปีกไก่ย่างเกลือนะมันเป็นอะไรที่มันกรอบนอกนุ่มในแล้วแบบมันหอม หอมควันหอมถ่านอ่ะอร่อยอ่ะถ้ามีแก้มเบียร์สักหน่อยนะ
ซูชิที่นี่นะคะ ก็มีราคา2ราคาให้เลือกคือมีราคาปกติแล้วก็บวกอีก10 บาทก็จะได้เป็น big size อ่ะก็ถ้า 40 บาทจะเนื้อปลาพอดีข้าวนะคะ แต่ว่าถ้า 50 บาทเนี่ยเนื้อปลาจะได้ยาวกว่าข้าวมากอ่ะข้าวอ่ะจะเป็นส่วนน้อยอ่ะแต่เน้นที่ปลาแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะ
สะใจ
แดกแล้วนะคะ
ต่อไปเป็นทาโกะวาสะ ของกินกับแก้มเป็นแบบกับแก้มคู่กับคนขี้เมาอ่ะ เป็นหนวดปลาหมึกสดคลุกกับวาซาบิ ซึ่งเป็นอะไรที่ กรอบกรุบกรอบกรุบกรอบกรุบมันแบบว่า กินทีละชิ้นเล็กๆกินกับเครื่องดื่มนะ
ต่อไปเรามากินปิ้งย่างกันนะคะ
ชุดปิ้งย่างอันแรกเปิดไปปุ๊บ เราเป็นสายเนื้อ เราก็เลยเล็งเลยอันที่มันถูกที่สุด <laughs> ไม่ใช่เป็นเนื้อคารูบิ คารูบิก็คือเป็นเนื้อแบบส่วนซี่โครงติดมันอะไรเงี้ยนี่ก็ลองสั่งดูเพราะว่าลายเนื้อมันสวยดีจัดมาหนึ่งที่คือคำว่าละลายในปากมันมีอยู่จริง ลองแบบว่าไม่จิ้มก่อนแล้วกันนะ โอเค หอมสัส อันนี้ยิ้มยิ้ม เอาละ คำว่าละลายในปากนั่นมีจริงเลย อันนี้จะลองจิ้มกับน้ำจิ้มของร้านเขาแบบว่ายังไม่ปรุง นะจิ้มน้ำจิ้มแบบ original ยังไม่ปรุง รวมกันนี้แล้วได้เข้ากันแบบว่า ลงตัว มูตะเซตนะฮะเป็นชุดหมูรวมก็จะมี หมู3ชั้นสไลด์หนาๆหน่อยไม่บางนะแต่ย่างแล้ว มันนะใช้ได้เลยไฟลุกปุ้มปุ้มปุ้มตามด้วยคอล่าคอล่าก็คือจะเป็นส่วนคอหมู คอหมูที่นี่ก็จะเป็นแบบ นั่นแหละเอาย่างให้มันแบบว่ามันหยดติ๋ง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 นะ หนึบหนึบหนึบตามด้วย เป็นไส้กรอก แฮม ซึ่งบอกเลยว่า พอเอากรรไกรตัดอะเพราะ กลิ่นแม่งแบบทะลักออกมาอีกฝั่งอะ หอมกรึบกรึบกรึบอร่อยสัตว์ ซึ่งบอกเลยว่าเคี้ยวเข้าไปแล้วน้ำจูซี่ของมันนะ กระจายเต็มทั่วปากพร้อมกับกลิ่นลมควันของเบคอน
เล่นเกมค่ะ แรนดอมเมนู 5 4 3 6
แปะ
6 ขวด8 ขวด
ขวดขวด เอ๊ะหน้าแพงแน่นอน
หน้าแพงด้วย หน้าแพงด้วย นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะ
โอ้ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่
ซาชิมิโมเรียวาเซ
อันนี้ลื่น หอยหอม หอยหอมจริง
ตบด้วยของหวานนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยโนคิดว่าน่าจะเป็น
signature
signature ของที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะชอบเล่นคำว่าลูกผู้ชาย
อ่า
ซึ่งถ้าเราสังเกตได้นะคะ ถ้าเรามาทานแอลกอฮอล์เงี้ย มันจะมีแก้วแบบใหญ่มาก แก้วลูกผู้ชายนั่นเอง ของหวานนะคะ ชินโกะคาเฟ่นั่นเองนะคะ หรือเรียกว่าคาเฟ่ลูกผู้ชายนะคะ
ชื่อไทย
ซึ่งรูปลักษณ์นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้านมาก คือเป็นปิกาจูนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็
ไม่ใช่พิกาจูตัวเหลืองใช่ไหม
ไม่ใช่ปิกาจู
พิกาจูหัวม่วง
ไอเลว ซึ่งไอศครีมที่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ไอศครีมธรรมดานะคะ ก็จะเป็นเจลาโต้นั่นเอง ซึ่งมันมีความเนียนกว่าไอศครีมปกติ เนื้อมันจะเนียนๆหนึบๆอะละมุนอะคือเข้ากับกล้วยด้วยอะค่ะ จะพูดว่าทะลึ่งไหมมันก็ไม่ทะลึ่งนะ มันก็เป็นแบบลูกเล่นหรือความขี้เล่นของร้าน
มันเป็นความขี้เล่นของคนโอซาก้าที่อย่างที่เราอ่านมาได้ฟังมาคือ
ใช่ อืม
คนโอซาก้าเขาจะเป็นแบบคนแบบว่ากันเองขี้เล่นสนุกสนานซึ่งเจ้าของร้านนี้จริงๆที่เคยรู้มาเขาก็จะเป็นคนแบบว่าสนุกสนานไปกันเองชอบมาคุยกับลูกค้าซึ่งสไตล์คนโอซาก้าเขาจะเป็นอย่างนี้ หรือเปล่าเราจะต้องไปดูด้วยตาตัวเองอีกทีนะได้ยินมาว่าอย่างนี้
คาเฟ่ลูกผู้ชายนะคะ
คาเฟ่ไม่ใช่บัฟเฟ่ร่วมนะ
จะพูดถึงบรรยากาศร้านนะคะ กว้างดีสะอาดนะคะ ก็ที่นั่งมีให้เลือกทั้งนั่งโต๊ะแล้วก็นั่งโต๊ะแบบว่าหย่อนขาได้นะคะ พนักงานทุกคนใส่ใจค่ะ
เออ ไว
ไวแล้วก็
แต่
แต่
อาจจะสื่อสารด้วยกันยากไปหน่อยแต่ถือว่าเขาเอาใจใส่มาก
ใช่ใช่ค่ะ การเดินทางนะคะก็มาได้ทั้ง BTS และ MRT เลยค่ะ ลงสุขุมวิทนะคะ แล้วก็ BTS อโศกนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะชาคาริกิ 432 น่ากินใช่ไหมล่ะ มีหลายสาขาเลยนะ แต่ว่าสาขาแรกอะอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ
อ
ที่เนี่ยืที่ประเทศไทยอะมีอโศกธนิยะทองหล่อพัทยานิฮอนมาจินะคะ
ม มึงอ่านชัดๆเลย
และเร็วๆนี้ และเร็วๆนี้มีที่ศรีราชาแล้วก็พม่าด้วยนะ คะแนนสำหรับ Shakariki วันนี้ก็คือ 1 ความคุ้มค่านะคะ ความคุ้มค่าเอาไปเลย4อุ้งค่ะ
โอ้
ซึ่ง4อุ้งเนี้ยโนจะรวมเรื่องราคาแล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้ด้วยนะคะ ซึ่งโนคิดว่าสมเหตุสมผลแล้วก็วัตถุดิบก็มีความสดใหม่นะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงก็คือราคากลางๆนะคะส่วนที่2นะคะก็คือคะแนนความอร่อยค่ะ
อืม อืม
ความอร่อยนี่โนจะพูดถึงเรื่องรสชาติโดยรวมนะคะ ซึ่งรสชาติโดยรวมโนคิดว่า ทำให้เข้าถึงอาหารญี่ปุ่นเลยอะ
ญี่ปุ่นเลย
คือกินแล้วรู้สึกแบบ <laughs> นี่เราอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
อืม
โดยทั้งที่แบบว่าการจัดจานนะคะ หรือว่าบรรยากาศในร้านก็ซึ่งเอื้ออำนวยด้วย
อา
เอาไปเลยค่ะ 4อุ้ง
4 ต่อไปเรื่องการบริการนะครับทางร้านนี้ก็บริการไวมากพนักงานทุกคนที่แบบว่าเป็นกันเองแบบพยายามพูดคุยกับเราถึงแม้เขาจะสื่อสารกับเรายากไปหน่อยแต่เขาก็พยายามจะแบบว่าจี้ถามว่าอันนี้ใช่ไหมเบอร์นี้ใช่ไหมต้องการอย่างงี้ใช่ไหม นั่นแหละซึ่งเราว่า work มากร้านนี้บริการไวดีเยี่ยมเอาไปเลย4
เอาไปเลย สำหรับเทปนี้นะคะก็จบลงแล้ว ไว้เจอกับเราใหม่ทุกวันพุธเว้นพุธที่ Channel RUBSARB Production นะคะ
รับทราบ Production
ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีร้านอาหารอยากแนะนำหรือพูดคุยกับเราสามารถติดต่อพูดคุยได้ที่แฟนเพจตุ้ยนุ้ยตะลุยแดก หรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณสายแดกทุกคนนะคะที่ติดตามคอยดูเรานะคะ
สายแดกทุกคน
ไว้เทปหน้าเรามาเจอกันใหม่ และเราจะไปตะลุยแดกด้วยกันนะคะ ว่าเทปหน้าเราจะไปที่ไหนบ๊ายบาย